มาหาดจอมเทียนวันนี้นะคะ ทุกคนไม่พลาดกับบ้านพูลวิลล่าใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังค่ะ และนี่คือบ้าน Center Point พูลวิลล่าขนาด แปด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำค่ะทุกคนใหญ่อลังการมากอู้เตียงนุ่มมาก มีอ่างแช่น้ำตอนกลางคืนนะคะ สามารถมาอาบน้ำมาแช่น้ำตรงนี้ได้ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนห่างจากหาดจอมเทียนไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับสไลเดอร์ม้วนเกลียวขนาดใหญ่ ยาวน่าจะประมาณ สิบแปด เมตร สิบแปด เมตรได้ เป็นบ้านหลังใหม่เลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยตรงปกแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราพี่หมีพูลวิลล่าพัทยา ตอนนี้เราอยู่ที่หาดจอมเทียน มาหาดจอมเทียนวันนี้นะคะ ทุกคนไม่พลาดกับบ้านพูลวิลล่าใกล้ทะเลอีกหนึ่งหลังค่ะ เป็นบ้านหลังใหม่ขนาด แปด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนห่างจากหาดจอมเทียนไปแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปดูที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ทะเลกันก่อน บรรยากาศดีมากทุกคนพระอาทิตย์ใกล้จะตก บอกเลยนะคะ ว่ามาเที่ยวบ้านหลังนี้ค่ะ ได้คอนเทนต์คอนใจคือเยอะมาก หรือว่าจะมาถ่ายรูปปังๆสวยๆก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนเช้าจะมีตลาดอาหารทะเล ชาวประมงตอนเช้านะคะ อยู่เพียงแค่ตรงนี้เอง ใครจะมาซื้อหมึกซื้อกุ้งซื้อหอยสดๆจากชาวประมงตรงนี้ได้เลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูลวิลล่ากัน เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจากหาดไปที่บ้านจะไกลแค่ไหน ไปกันเลย
หาดคือกว้างมากเนาะจอมเทียนเขาถมหาดใหม่ แล้วตรงข้างหน้าก็มีร่มผ้าใบด้วย
หลังจากข้ามชายหาดมานะคะ เราก็จะดูป้ายแถวๆนี้ นี่ แถวนี้เลย แถวนี้เลย อยู่ในซอยนี้เอง
เดินจากถนนหาดมาบ้านนี่ประมาณกี่เมตร
หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ
เดินเข้ามานิดเดียวก็จะเห็นซอยเข้าบ้านแล้วนะ
ใช่ โอ้เราก็จะเข้าซอยตรงรถขาวๆจอดตรงนั้น แล้วก็จะเข้าซอยนี้ค่ะ สามารถจอดรถบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ได้เลย นี่ บ้านใหญ่มากทุกคน บ้านหลังนี้ location คือดีเลยนะคะ หลังจากที่เราไปเดินทะเลมา ซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือมีสระว่ายน้ำส่วนตัวส่วนตัวทุกคนขนาดที่ห้าคูณสิบเมตร แล้วดูอุ้ยเครื่องเล่นก็คืออลังการมาก เด็กๆหนูๆก็คือชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณสระเด็กนะคะ ทุกคน นี่มาถึงตรงนี้เลย นี่มีสระเด็ก ย้อนวัย feel เหมือนมาสวนน้ำเหมือนกันนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเป็นสระผู้ใหญ่ ความลึกจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ slope ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นจ้า มาพร้อมกับสไลเดอร์ม้วนเกลียวขนาดใหญ่ ยาวน่าจะประมาณ สิบแปด เมตร สิบแปด เมตรได้ บ้านหลังนี้คุมโทนสไตล์สีขาว ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรมานะคะ ถ่ายรูปปังปัวได้หมดเลย หรือว่าใครจะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ค่ะ Center Point พูลวิลล่า คือจุดถ่ายรูปคือเยอะมากนะคะ ทุกคนจะมาถ่ายรูปมุมนี้ก็ได้นะจ๊ะ นี่โอ้โหห่วงยางแฟนตาซีก็คือตัวมันเริ่มเทิมใหญ่ขนาดนี้ และนี่คือบ้าน Center Point พูลวิลล่าบ้านขนาด แปด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำค่ะทุกคน ใหญ่อลังการมาก ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่เลยนะคะ บ้านหลังนี้สวยตรงปกแน่นอน ซึ่งภายในบ้านสามารถจอดรถได้สามคัน และที่เหลือสามารถจอดบริเวณหน้าบ้านได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันค่ะ โอ้ นี่เข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสนุกค่ะทุกคน สามารถมาเล่นโต๊ะสนุกตรงนี้กับเพื่อนๆได้เลย มาประชันความแม่นยำกับเพื่อนๆบริเวณตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าว นี่สามารถนั่งได้ประมาณ สิบสี่ ท่าน โซนถัดมาก็จะเป็นคาราโอเกะ นี่ ทีวีจอใหญ่เบอร์เริ่มเลย ตรงบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถเปิดประตู แล้วก็โดดลงเล่นน้ำได้เลย และข้างนอกนะคะ ก็จะมีโต๊ะปิงปองมาเลย หรือใครอยากจะเล่นโต๊ะปิงปองมาด้านนอกนี่ได้เลยค่ะ มาบ้านหลังนี้ไม่ต้องแย่งกันเล่นกีฬานะคะ โต๊ะปิงปองก็มีโต๊ะสนุกก็มีหรือว่าใครจะลงเล่นน้ำว่ายน้ำเล่นสไลเดอร์ได้หมดเลยไป ใครได้สามก่อนชนะนะคะ แพ้อย่างราบคาบไปกันต่อ ส่วนภายในบ้านนะคะ ก็จะมีครัวยุโรปให้ค่ะ นี่ก็จะมีเตาไฟฟ้านะคะ ทุกคน ส่วนครัวไทยจะอยู่บริเวณด้านนอก เดี๋ยวไปกันเลย ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นครัวไทยค่ะทุกคน นี่เตาแก๊สก็มีนะคะ อุปกรณ์ครัวก็คือครบครันเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเตรียมอาหารและเครื่องปรุงมาได้เลยนะคะ ห้องครัวไม่ได้แคบนะทุกคนค่อนข้างใหญ่เลยอุ้ยมีตู้เย็นในบ้านก็มีตู้เย็นนะคะ ข้างนอกก็มีตู้เย็นใหญ่กว่าแอดมินอีกไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นบ้าง ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านขนาดใหญ่มีทั้งหมด แปด ห้องนอนเริ่มจากห้องนอนที่หนึ่ง นี่จะอยู่ตรงบริเวณชั้นล่างนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ทุกคนนอนได้สองท่านแล้วมีทีวีให้ด้วยอู้เตียงนุ่มมาก ส่วนโซนแต่งหน้านะคะ อยู่บริเวณตรงนี้เลยค่ะ นี่ไม้แขวนเสื้อก็มีให้นะคะ และห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ ไปทางห้องสุขาและห้องอาบน้ำเลย และนี่คือห้องนอนที่สองค่ะทุกคน ห้องนี้สามารถนอนได้สี่ท่านเลยนะคะ แล้วก็แต่ละห้องนะคะ ทุกคน built-in สวยมาก มีทีวีให้ดูด้วยค่ะ แล้วพลาดไม่ได้เลยนะคะ ห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย นี่ไปทางห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำเลยค่ะ อุ้ย <laughs> สะดุ้ง ห้องน้ำที่สามค่ะทุกคน นี่ห้องนี้นอนได้สองท่าน มีทีวีให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกห้องก็คือจะสไตล์คล้ายกันนะจ๊ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะ นี่คือบริเวณชั้นสองค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูในห้องนะคะทุกคน นี่ก็คือจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้ก็คือระเบียงที่กว้างมาก แล้วก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำแบบนี้เลย ตอนกลางคืนนะคะ สามารถมาอาบน้ำมาแช่น้ำตรงนี้ได้ นี่เขาเรียกว่าอะไร อาบน้ำใต้แสงจันทร์ สายมูเตลูอย่างฉัน เจอแน่แม่ขาปังปังปัวแน่นอนสายมูอย่างฉันเนี่ย บริเวณชั้นสองนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีสามห้องนอน แล้วฝั่งนี้ก็จะมีสองห้องนอนค่ะ นี่ก็คือห้องนอนที่สี่นะคะ ห้องนี้สามารถนอนได้สองท่านนะคะทุกคน แต่ละห้องนะคะก็จะตกแต่งน่ารักมาก แล้วก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่ห้าอยู่ตรงนี้เองค่ะ โอ้ ห้องนี้สามารถนอนได้สี่ท่านเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีทีวีให้ด้วยเหมือนเดิมนะคะ โอ้ มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่หก อุ้ยห้องนี้น่ารักมาก เป็น feel แบบห้อง family เลยนะคะ ใครมีน้องๆหนูๆนะคะ แม่ๆพ่อๆค่ะ สามารถพาน้องๆมานอนห้องนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ สามารถนอนได้ทั้งหมดสี่ท่านเลย ตรงนี้สองท่านจ้า แล้วก็เตียงสองชั้น ชั้นละหนึ่งท่าน ห้องนี้คือน่ารักมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมแต่งหน้านะคะ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว ห้องนอนที่เจ็ดค่ะ ห้องนี้สามารถนอนได้สี่ท่านเลยค่ะทุกคน ห้องใหญ่มากนะคะ และที่สำคัญก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย ห้องนอนสุดท้ายค่ะ ห้องนอนที่แปด เชิญเลยค่ะ Welcome ห้องนี้นะคะนอนได้สองท่าน และตรงนี้ตรงนี้คือเก๋มากทุกคน สามารถนั่งดูทีวีไปได้ด้วย <laughs> ปิงเปีย สามารถนั่งดูทีวีไปด้วยก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าจะดูเพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ เล่นน้ำตรงนี้ก็ได้ค่ะ ห้องนี้คือวิวดีเหมือนกัน ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ ว้า ห้องนี้ก็คือมีอ่างแช่น้ำไม่ต้องออกไปแย่งกับเพื่อนๆข้างนอกเลยค่ะ ห้องนี้คือเก๋มาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาเจอกันที่สระน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงสไลเดอร์กันค่ะ สไลเดอร์ข้างล่าง ไปครับ
หวานเย็นเลื่อน
เฮ้ยมันเร็วอยู่นะ
ทรงโจรมากเลย ทรงก่อสร้างอ่ะ
เข้าเรียน
สนุกมาก แต่ต้องมีความสามัคคีไง เป็นเกมที่เน้นความสามัคคี
ได้จะได้แล้วหัวเราะน่าเกลียดชิบหาย ตอนนี้เราเล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวแอดมินจะมาสรุปบ้าน Center Point พูลวิลล่าเป็นบ้านขนาด แปด ห้องนอน เก้า ห้องน้ำ ห่างจากหาดจอมเทียนเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภายในบ้านมีสระว่ายน้ำส่วนตัว มาพร้อมกับสไลเดอร์ แล้วก็มีโต๊ะสนุกค่ะ นอกจากนั้นยังมีโต๊ะปิงปองด้วยนะ บอกเลยนะคะว่ามาบ้านหลังนี้กิจกรรมแน่นเอียดและที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปคือเยอะมาก ส่วนราคาโปรโมชั่นนะคะวันธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่านเลยค่ะ ส่วนราคาวันเสาร์ค่ะที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่านเช่นเดียวกันค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจจองบ้านพักนะคะ สามารถทักที่ไลน์แอดแอดบ้านพูหรือว่าเพจพี่หมีพูลวิลล่าพัทยาของเราได้เลยนะคะ และอย่างเช่นเคยค่ะ เพจเรายังเปิดรับจองเรือคาเฟ่ตกหมึกเพียงท่านละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถทักมาจองที่ไลน์แอดแอดบ้านพูได้เลยนะคะ และมาเจอกับพวกเราในบ้านหลังหน้า เป็นบ้านหลังใหญ่และราคาถูกมาก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย